สวัสดีครับผมช่างกันจากร้านโมซาวเทคนะครับวันนี้ก็จะมาพูดกันเรื่องเบาๆนะครับกับประเด็นที่ว่าจะเริ่มต้นธุรกิจเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับชุดเล็กๆนะครับสำหรับการประกอบธุรกิจที่บ้านนะครับหลายๆคนเข้ามาทำงานต่างจังหวัดมีเงินเล็กๆน้อยๆก็ซื้ออุปกรณ์เครื่องเสียงหรือว่ามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะครับอยากจะไปทำงานฟรีแลนซ์นะครับที่บ้านตนเองแล้วก็ทุกวันนี้ก็พอมองช่องทางออกก็คือก็มันไม่ก็งานประปรายตามหมู่บ้านนะครับกับธุรกิจเครื่องเสียงนะครับก็เป็นธุรกิจที่ยังพอไปได้อยู่ในยุคปัจจุบันนะครับ คำว่าชุดเล็กของเราก็คือ ตู้ลำโพงนะครับอาจจะเป็น sub bass คู่หนึ่งแล้วก็กลางแหลมคู่หนึ่งหรือจะเพิ่ม front ไปอีกสักคู่หนึ่งก็ได้นะครับในที่นี้ก็หมายถึงชุดสองคูณสองนะครับส่วนสี่คูณสี่ก็อาจจะมีตู้เบสสี่ตู้นะครับกลางแหลมสี่ตู้นะครับแล้วก็ front นะครับส่วนอุปกรณ์นะครับที่เราจะต้องใช้นะครับในชุดเล็กนะครับอุปกรณ์พื้นฐานนะครับก็ได้แก่อ่าเนี่ยใน rack ตัวนี้ก็เราจะเห็น power amp นะครับ power amp สองตัวนั่นก็คือขับกลางแหลมนะครับถ้าจะออกงานจริงๆมันก็คือแยก sub นะครับแยก sub bass ออกจากกลางแหลมมันจะให้เสียงที่ดีกว่าแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่พอจัดหาได้ในราคาที่มีเงินอยู่ไม่ถึงเบ็ดเสร็จไม่ถึง ห้าหมื่น นะครับไม่ถึง ห้าหมื่น บางคนก็อาจจะใช้แค่ สามหมื่น นะครับในการจัดอุปกรณ์พวกนี้นะครับหรือจะให้ประหยัดหน่อยนะครับเราก็จะใช้แค่ power amp หนึ่งตัวสี่ channel นะครับโดยแบ่งเป็น sub bass สอง channel แล้วก็กลางแหลมสอง channel หรือใครจะใช้ sub bass หนึ่ง channel กลางแหลมสอง channel แล้วก็อีกหนึ่ง channel เอาไว้อ่า front หน้าเวทีก็ได้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่เราจะแยกนะครับส่วนครอสนะครับปัจจุบันก็มีครอสดิจิตอลนะครับที่มีระบบเสียงที่ชัดเจนนะครับตั้งความถี่ที่แม่นยำนะครับนอกเหนือจากนั้นในครอสยังมี อี คิว นะครับมี feedback ต่างๆนะครับในการป้องกันระบบไมค์หอนหรือว่าในการปรุงเสียงนะครับมีคอมเพรสเซอร์นะครับในการ ตกแต่งเสียงนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่เต็มตู้ที่เราเคยเห็นในอดีตมันก็จะลดลงนะครับลดลงแล้วก็ประหยัดเงินขึ้นแล้วก็ได้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับส่วนลำโพงนะครับลำโพงนะครับถ้าเป็นประเภทสองคูณสองนะครับเราก็ใช้ลำโพงได้ตั้งแต่ดอกแปดนิ้วสิบนิ้วสิบสองนิ้วนะครับ หรือถ้าเป็น sub bass นะครับ sub bass เราก็ใช้ ดอก สิบห้า นิ้ว หรือดอก สิบแปด นิ้วก็ได้นะครับในรับอ่าในงานเครื่องเสียงขนาดเล็ก สองคูณสอง และ สี่คูณสี่ นี้ ปัจจุบันนี้ก็ลำโพงก็ มีคุณภาพดีนะครับ อยู่ที่ราคามันก็อยู่ที่ดอกลำโพงที่เราจะเลือกใช้ยี่ห้ออะไร หรือว่า เป็นดอกที่ มีคุณภาพดีขนาดไหนนะครับ บางคนก็นิยมเล็กๆนะครับ ซึ่งมันยกง่ายนะครับ ปัจจุบันนี้ก็นิยมยกขึ้นรถ เป็นรถแห่ได้เลยนะครับ อย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ งาน สองคูณสอง ก็งานประเภท งานเล็กๆน้อยๆที่เรา อยู่ในหมู่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานแต่งอะไรที่เล็กกระทัดรัดนะครับ สองคูณสอง สี่คูณสี่ นี่รับงานได้นะครับ ในวงเงินที่ ตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทถึง หกพัน บาทนะครับ ก็คือไปอยู่บ้านเนี่ยจริงๆก็งานเลี้ยงฉลองงานปาร์ตี้เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน เนี่ยก็ถือว่า อยู่ได้สบายๆนะครับ งานเดือนหนึ่งมีสักงานสองงานนี่ก็ ถือว่าบ้านนอกนะครับ เราประกอบอาชีพ ส่วนตัวถือว่าไปรอดนะครับ บางคนก็ขยันหางานได้เยอะกว่านั้น ซึ่งบางคนก็สามารถที่จะเอาไป หางานตามร้านอาหารก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูว่า นอกจากว่านอกจากว่า สองคูณสอง สี่คูณสี่ อุ้ย บางคนยังคิดว่ามันแพง อ้าวแล้วถ้าไม่เงินไม่ถึง สองหมื่น ทำอย่างไร ชุดเล็กกว่านั้นมีไหมมีนะครับ ถือว่ามีนะครับ ใช้ระบบ full range นะครับ full range โดยไม่แยกเสียงนะครับ ใช้ power mix ก็ได้นะครับ บางคนเริ่มต้นที่ งานละพันกว่าบาทเนี่ย อาจจะใช้ตู้ full range นะครับ ดอก สิบห้า ดอก สิบ ดอก สิบสอง นะครับ เป็นทั้งกลางทั้งแหลมโดยใช้ power mix ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์เนี่ยก็ได้นะครับ ก็ได้นะครับ ในงานปาร์ตี้ สิบยี่สิบ คนเนี่ยได้สบายๆ งานคาราโอเกะเล็กๆนะครับ อันนี้ก็หากิน หนึ่งพันห้าร้อย ได้แล้ว แล้วถามว่า power mix เนี่ยมันขับ มันขับอ่า sub bass ได้ไหม ก็ได้นะครับ ทุกวันนี้ power mix มีมีห้าร้อยวัตต์นะครับ มีห้าร้อยวัตต์ข้างละห้าร้อยวัตต์ก็มีนะครับ ขับ full range เนี่ย ถ้าเราแต่งดีๆนะครับ เสียงร้องเพลงลูกทุ่งลูกกรุงเนี่ย ก็ไม่เน้นแบบเบสกระแทกอกเท่าไหร่เนี่ย ก็สามารถที่จะใช้ขับ sub bass ดอก สิบห้า ได้สบายๆเลยนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมเห็นร้านอาหารทั่วไปนะครับ ดนตรี folk song เนี่ยเขาก็ใช้ power mix กันนะครับ สำหรับผมก็มาเริ่มประเด็นเล็กๆเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีปัญหาอะไรสงสัยนะครับ สนใจอยากจะจัดชุดเครื่องเสียงขนาดเล็กๆนะครับ มีเงินที่ วงเงินหมื่นกว่าบาท สองหมื่น บาท สามหมื่น บาทนะครับ ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท แต่ได้อยากได้เสียงคุณภาพนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ หรือจะสั่งทางเราก็ได้นะครับ ทางเราสามารถที่จะจัดให้ได้ แล้วก็มีลำโพงที่เราผลิตขึ้นเองนะครับ ให้บริการทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับผมฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม